สวัสดีค่ะ พี่น้องคริสตจักรจีนเชียงใหม่ และพี่น้องที่เข้าร่วมกลุ่มอธิษฐานของคริสตจักรจีนเชียงใหม่ ประจำวันพุธที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นะคะ พี่น้องที่รักคะในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านไป คริสตจักรจีนได้มีการนมัสการฟื้นฟูเป็นครั้งที่สอง โดยวิทยากรคือศาสนาจารย์ดอกเตอร์วารุณาถเชื้อนาย ในหัวข้อของคริสตจักรจีนประจำปีนี้ก็คือ ยืนหยัดอย่างสัตย์ซื่อ จากพระธรรมกาลาเทียบทที่ หก ข้อ เก้า ที่กล่าวว่า อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้ว เราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร และข้าพเจ้าก็เชื่อว่าพี่น้องที่ได้ร่วมนมัสการในวันดังกล่าวนั้น ล้วนได้รับพระพรกันทั้งสิ้น และในค่ำคืนนี้ ข้าพเจ้าขอยกบทเทศนาฟื้นฟูของค่ำคืนแรก ที่ศาสนาจารย์ดอกเตอร์วรุณาถได้แบ่งปัน มาเป็นหัวข้ออธิษฐานสำหรับพี่น้องนะคะ และข้าพเจ้าก็ได้รับพระพรจากบทเทศนาในหัวข้อนี้ด้วยอาจารย์ได้ยกเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ชื่อบารุก บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องราวของชายคนนี้เลย ชีวิตของเขาดูเล็กน้อยมากในแผนงานของพระเจ้า แต่ว่าความมุ่งมั่น เชื่อฟังและความกล้าหาญของเขา เป็นแบบอย่างของการยืนหยัดอย่างสัตย์ซื่อที่ดีให้กับเราทั้งหลายเลยนะคะ พี่น้องคะเรื่องราวของชายคนนี้ที่ชื่อบารุก ทำให้เราเห็นความซื่อสัตย์ของเขาห้าด้านด้วยกันนะคะ ประการที่หนึ่ง ด้านการรับใช้อย่างซื่อสัตย์ พี่น้องคะ บารุกเป็นทั้งลูกศิษย์และเลขาส่วนตัวของผู้เผยพระวจนะเยเรมี และบารุกมีตำแหน่งเป็นอาลักษ์ด้วย อาลักษ์คือผู้คัดลอกพระคัมภีร์ บารุกทำหน้าที่บันทึกพระวจนะของพระเจ้าตามคำบอกของเยเรมี ซึ่งงานนี้จะต้องได้รับการฝึกฝนเป็นอย่างดี เมื่อเยเรมีถูกห้ามไม่ให้เข้าไปในพระวิหาร ไม่ให้กล่าวถ้อยคำของพระเจ้า แต่พระเจ้าก็ให้เยเรมีเขียนถ้อยคำลงในหนังสือม้วนโดยที่มีบารุกเป็นเลขาส่วนตัวในการบันทึก และต้องนำไปอ่านให้ประชาชนฟังในพระวิหารด้วย ในการที่บารุกมาร่วมงานกับเยเรมี ซึ่งในเวลานั้นใครๆก็ไม่ชอบเยเรมี แต่เราพบว่าบารุกอุทิศตัวให้กับหน้าที่ที่ตัวเองรับผิดชอบอย่างสัตย์ซื่อ ทั้งๆที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก แต่เพราะเขารู้ว่าเจ้านายที่แท้จริงคือพระเจ้า เขาไม่ได้ทำเพื่อเยเรมีคนเดียว แต่เขาทำเพื่อพระเจ้า พี่น้องที่รักคะ ในการรับใช้พระเจ้า เราเองรู้หรือไม่ว่าเรากำลังรับใช้ใครอยู่ เราไม่ได้รับใช้คนนั้น คนนี้ อย่าลืมว่าเรารับใช้พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ถ้าเราตระหนักถึงเจ้านายที่แท้จริง คือพระเจ้าผู้ทรงเห็นทุกการกระทำ เราก็จะซื่อสัตย์กับงานที่เราทำ พี่น้องที่รัก งานรับใช้พระเจ้า แม้จะเจอความยากลำบาก แต่แบบอย่างของชายคนนี้ที่ชื่อบารุก ซึ่งไม่ได้ละทิ้งงานที่ท่านรับผิดชอบ จะเป็นตัวอย่างที่ดีแก่เราทั้งหลายในการรับใช้ หัวข้อแรกนี้จึงอยากเชิญชวนพี่น้อง อธิษฐานขอให้เราทั้งหลายจะอุทิศตัวรับใช้พระเจ้าอย่างซื่อสัตย์ รับผิดชอบในงานที่ได้รับการมอบหมายอย่างเต็มกำลังและอย่างสัตย์ซื่อ ส่วนความสำเร็จนั้นพระเจ้าเป็นผู้กระทำ ดังในพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบหก ข้อหนึ่งกล่าวว่า แผนงานความคิดเป็นของมนุษย์ แต่คำตอบของลิ้นมาจากพระยาเวห์ งานรับใช้บางอย่าง แม้ว่าบทบาทจะดูเล็กน้อย ไม่มีใครสังเกตเห็น แต่ถ้าเรารับใช้ด้วยความซื่อสัตย์ ก็เป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะ ให้เราอธิษฐานสำหรับหัวข้อนี้ด้วยกันค่ะ ประการที่สอง ที่ทำให้เราเห็นแบบอย่างของบารุกคือ วางใจในพระวจนะ พี่น้องที่รัก ในสมัยผู้เผยพระวจนะเยเรมีนั้น มีผู้เผยพระวจนะเท็จมากมาย พระเจ้าบอกกับเยเรมีว่า ยูดาห์จะตกไปเป็นเชลยที่บาบิโลนเป็นเวลาเจ็ดสิบปี แต่ก็มีผู้เผยพระวจนะเท็จ กลับกล่าวว่ายูดาห์จะตกไปเป็นเชลยสองปีเท่านั้น บารุกไม่หลงไปฟังผู้เผยพระวจนะเท็จเหล่านั้น เขาเชื่อฟังผู้เผยพระวจนะเยเรมี และเขียนถ้อยคำที่พระเจ้าตรัสผ่านเยเรมี เพื่อไปอ่านให้ประชาชนทั้งหลายฟัง พี่น้องที่รัก ทุกวันนี้เรามีคำสอนมากมาย ถ้าเราฟังอย่างเดียว เราอาจจะถูกชักจูงให้หลงไปได้ เพราะเราไม่รู้จะเชื่อใครดีดังนั้นเราต้องรู้จักพระวจนะ ถ้าเราไม่อ่านพระวจนะ เราก็จะไม่รู้จักการตีความเบื้องต้น พี่น้องที่รักคะ เมื่อเราอ่านพระวจนะ เราจะวางใจในพระวจนะที่เป็นถ้อยคำแห่งความจริง เพื่อเราจะไม่หลงไปกับคำสอนเทียมเท็จมากมายในยุคสมัยนี้ หัวข้อที่สองนี้จึงอยากให้พี่น้องอธิษฐาน เพื่อตัวเราเองที่จะไว้วางใจในพระวจนะของพระเจ้า ด้วยการอ่าน เชื่อฟัง และทำตามนะคะ ให้เราวางใจในพระวจนะในพระสัญญาของพระเจ้าจริงๆ เราถึงจะกล้าที่จะออกไปทำงานยากๆได้ อธิษฐานด้วยกันสำหรับหัวข้อนี้นะคะ ประการที่สาม ที่ทำให้เราเห็นแบบอย่างของบารุกคือ ความอดทนในความทุกข์ยาก พี่น้องที่รักคะ เมื่อบารุกนำถ้อยคำที่พระเจ้าตรัสผ่านเยเรมี ที่เขาเขียนในหนังสือม้วน ไปอ่านให้กษัตริย์และประชาชนฟังในพระวิหาร เรื่องราวในหนังสือม้วนมีทั้งคำกล่าวโทษและคำหนุนใจให้หันกลับจากทางชั่วร้าย เมื่อกษัตริย์ได้ฟังก็มีความเดือดดาล ฉีกหนังสือม้วนและเผาไฟทิ้ง บารุกถูกปฏิเสธ ถูกข่มขู่เอาชีวิต ท่านก็ไม่ลดละความพยายาม กลับไปแล้วเขียนขึ้นมาใหม่ และยังคงนำมาอ่านให้ประชาชนฟังในพระวิหาร ท่านอาจจะถูกประชาชนเอาหินขว้างก็ได้ แต่ท่านก็ยังยืนหยัดสัตย์ซื่อในความทุกข์ยาก และในเวลาที่อันตรายมาถึงผู้รับใช้พระเจ้า พระเจ้าก็ทรงปกป้องท่าน พี่น้องที่รักคะ ในการทำพันธกิจของพระเจ้า บางครั้งเราอาจจะเจอเรื่องที่ท้าทาย เรื่องที่ทุกข์ใจ เรื่องที่ทำให้หมดกำลังใจ แต่ขอให้เรามีความมั่นคงในการทรงเรียกและมีความทรหดอดทน แผนงานบางอย่างที่เราเคยทำแต่ไม่สำเร็จ เราก็ยังคงเริ่มต้นใหม่ได้ ขอให้เรามีความอดทน อธิษฐานสำหรับหัวข้อนี้ด้วยกันนะคะ ประการที่สี่ ที่ทำให้เราเห็นแบบอย่างของบารุกคือ ความถ่อมใจและเสียสละ พี่น้องที่รักคะ อาชีพของอาลักษ์เป็นอาชีพที่ทำรายได้ได้ดี แต่ท่านก็ละทิ้งความทะเยอทะยานส่วนตัว และมุ่งเน้นที่จะสนับสนุนเยเรมี และปฏิบัติตามความรับผิดชอบ เยเรมีสั่งให้ทำอะไรท่านก็ทำตามนั้นอย่างซื่อสัตย์ เขาสามารถที่จะเลือกไปติดตามผู้เผยพระวจนะเท็จหรือติดตามกษัตริย์เพื่อจะมีตำแหน่งสูงได้ เพราะว่าทั้งคุณปู่และพี่ชายของท่านก็รับราชการ หากท่านติดตามคนเหล่านั้น ท่านอาจจะก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้ แต่ท่านกลับเลือกติดตามรับใช้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเยเรมี งานที่บารุกทำนั้นไม่ได้รับเกียรติเลย ท่านถูกตีถูกทำร้ายร่างกายและเสียศักดิ์ศรีด้วย เรื่องนี้ก็มีความสำคัญมาก ของความถ่อมใจและเสียสละในการรับใช้พระเจ้าและรับใช้ผู้คน แม้ว่าบทบาทของเราจะดูเล็กน้อย ไม่มีใครสังเกตเห็น แต่งานรับใช้เล็กๆน้อยๆนั้น สามารถส่งผลกระทบที่ยาวไกลต่อผู้คนรอบข้างได้ เพราะงานรับใช้ใดๆก็ตาม ถ้าเราทำด้วยความถ่อมใจและเสียสละก็จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้อย่างแน่นอน ให้เราอธิษฐานสำหรับหัวข้อนี้ด้วยกันนะคะ เพื่อเราจะมีความถ่อมใจและเสียสละในการรับใช้พระเจ้าและรับใช้ผู้คน อธิษฐานด้วยกันนะคะ ประการที่ห้าที่ทำให้เราเห็นแบบอย่างของบารุกก็คือ แสวงหาความเข้มแข็งในพระเจ้า พี่น้องที่รักคะ บารุกอยู่เคียงข้างเยเรมีจนถึงวันที่เยรูซาเล็มถูกทำลาย เขาเห็นเยรูซาเล็มถูกเผาจนราบคาบโดยกองทัพบาบิโลน ประชาชนถ้าไม่ถูกฆ่าตายก็ถูกเกณฑ์ไปเป็นเชลย ตลอดเวลาที่ร่วมรับใช้กับเยเรมี มีแต่ความตึงเครียด และพระเจ้าก็เข้าใจความรู้สึกของบารุก จึงได้หนุนใจท่านว่า อย่าแสวงหาความยิ่งใหญ่เพื่อตัวเอง แต่ให้แสวงหาความเข้มแข็งในพระเจ้า พี่น้องที่รักคะ เวลาเรารับใช้พระเจ้า เราอาจจะมองหาสิ่งยิ่งใหญ่ตอบแทน เราทำงานหนัก เราทุ่มเท เราอย่าวิ่งหาสิ่งที่ไม่แน่นอนในโลกนี้ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกเราให้แสวงหาสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้ ในงานรับใช้ที่เราทำอยู่ บางทีก็ยาก แต่การที่เรารู้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยกับเราตลอดเวลา นั่นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ให้เราอธิษฐานสำหรับงานรับใช้ที่พระเจ้ามอบหมายให้เราทำ เราจะหันหาความเข้มแข็งและการปลอบโยนใจจากพระเจ้า โอกาสที่เราได้ใช้ของประทานในคริสตจักรของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ให้เราอธิษฐานสำหรับหัวข้อสุดท้ายนี้ด้วยกันนะคะ สุดท้ายนี้ขอเชิญพี่น้องร่วมใจกันอธิษฐานอีกครั้งนะคะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณพระเจ้า สำหรับพระพรของพระองค์ ผ่านการนมัสการฟื้นฟูของคริสตจักรจีนเชียงใหม่ใน สองสาม วันที่ผ่านไป ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เรียนรู้แบบอย่างความมุ่งมั่น ความกล้าหาญของชายคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังในแผนการของพระเจ้าในห้าด้านด้วยกัน นั่นก็คือรับใช้อย่างซื่อสัตย์ วางใจในพระวจนะของพระเจ้า อดทนในความทุกข์ยาก ถ่อมใจและเสียสละ และประการสุดท้ายคือแสวงหาความเข้มแข็งในพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลาย ตระหนักถึงโอกาสที่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้ใช้ของประทาน ที่พระเจ้ามอบหมายให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้กระทำในคริสตจักรของพระองค์ พระบิดาเจ้าข้า มีงานใดที่พระเจ้าทรงเรียกให้ข้าพระองค์ทั้งหลายทำนั้น ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ยืนหยัดที่จะรับผิดชอบทำด้วยความสัตย์ซื่อ แม้ว่าจะเป็นงานรับใช้ใดๆก็ตาม ถ้าเรารับใช้ด้วยความถ่อมใจ ก็จะเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าอย่างแน่นอน ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสอันดีในค่ำคืนนี้ ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะทูลขอต่อพระองค์ ที่จะประทานกำลัง ความเข้มแข็งในพระเจ้า มากกว่าที่จะมองหาสิ่งยิ่งใหญ่ในโลกนี้ ข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานทูลขอทุกสิ่งเหล่านี้ ด้วยความเชื่อและไว้วางใจ ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรแก่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ